ครับ วันนี้เช้าวันที่เจ็ดนะครับ เราอยู่กันที่โรงแรมจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ทริปของเราก็คือแชงกรีล่านะครับ ที่เมืองจีน แต่วันนี้เราอาจจะเจอถือว่าเอกสารที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง น่าจะเป็นพาสปอร์ตอย่างเดียว พักดื่มน้ำก่อนนะครับ พักดื่มน้ำเพราะว่าค่อนข้างแรงมาก เต็มถังต้องเรียกว่าจ้าหมัน จ้ามัน จ้ามัน จ้าหมัน จ้ามันใช่ใช่ใช่มาขี่ชั่วคราวของจีน ต้องมีการอบรมด้วย ต้องอบรมด้วยใช่ไหมครับ
นิดๆหน่อยๆครับ
นิดๆหน่อยๆ
ครับ
โอเค
ไอ้ที่ใครว่าเก่งว่าดีที่คนพูดกันก็ไม่รู้มันยังไงไอ้ที่ว่าแน่ๆที่คุณเคยเจอ
วันนี้เช้าวันที่สี่นะครับ
ผมว่าบางที ก็ไม่เท่าไร
เราจะมุ่งหน้าไปสู่ต้าลี่
เจออย่างผมแล้วจะรู้ความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนไอ้ที่เขาว่าร้ายกว่าเสือนั่นน่ะมันเป็นยังไง
วันนี้เราจะเดินทางประมาณ ห้าร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับเป็นทางด่วนเพียวๆ
คิดดีๆถอยไปก่อนตอนนี้ดีกว่า
ข้างหน้าตรงนู้นมีฝน
ก่อนที่คุณจะลำสั้นเข้ามา
นะครับ ทีมงานเราก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่งั้นก็อาจต้องเสียน้ำตา
กันฝนก่อนส่วนผมไม่มีมา
กลับไป
ลุยอย่างเดียว
ถ้าจะมองว่าใจไม่เคยทำให้ใครผิดหวังไม่มีไปไหนยิ่งร้ายยิ่งไม่เคยหวั่นที่เคยเจอว่าใหญ่มาทางไหนก็ไปทางนั้น
วันนี้เป็นวันที่หกนะครับของการเดินทาง เช้านี้ตื่นมาอยู่ที่แชงกรีล่านะครับ
ถนนนี้จะใหญ่
คุณภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ
ไม่พอ ผมมา
นะครับ
ช่วยหลีกให้ที่แล้วกัน
ก็บรรยากาศ ค่อนข้างดี
ชอบที่จะแข่งกับใครทำไมชอบใจผมแค่ขอไปสวนทางถ้าหากคิดว่าเธอลองดีจะวัดรอยเท้าก็เตรียมใจไว้แล้วกันอยากบอกว่าไอ้คนอย่างผมไม่ชอบให้ใครมาย้ำถ้าคิดจะลองถอยไปก่อนตอนนี้ดีกว่าก่อนที่คุณจะล้ำสั้นเข้ามาไม่งั้นก็อาจต้องเสียน้ำตากลับไปถ้าอยาก จะมา วัดใจ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ไม่มี ไปไหน กี่ครั้งที่ไม่เคยหวั่น ที่เคยเจอว่าใหญ่ มาทางไหนก็ไปทางนั้น จะลอง ดูไหม จะรักแค่ไหนดูกันเลย ถ้าอยากจะมา วัดใจ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ไม่มี ไปไหน กี่ครั้งที่ไม่เคยหวั่น ที่เคยเจอว่าใหญ่ มาทางไหนก็ไปทางนั้น จะลอง ดูไหม จะรักแค่ไหนรู้กันโอ้